มันไม่ใช่ถ่านไฟเก่าค่ะ มันเป็นขี้เถ้าจุดยังไงก็ไม่ติดเทไปแล้วก็ไม่เอากลับมาใช้ต่อเขาก็บอกว่าต่อให้เขาไม่มีใครเขาก็ไม่เอาเราอยู่ดี
<laughs> เออ อ้าวตาย
เออ
มันจะตายไหมสวยๆอย่างเราจะมาตายตอนเนี้ยมันไม่ได้ไง เฮ้ยแล้วมันจะเป็นอะไรข้างในไหมกลัวตุยสิพออ่านปุ๊บคันทันทีอ่ะลุกลามลงไม่ให้ไหลกลัวมันลุกลามขึ้นเดี๋ยวจะรีบไปหาหมอให้เร็วที่สุด
สุดค่ะ
ล่าสุดค่ะแฟนๆเป็นห่วงค่ะกับโรคประหลาดที่คุณเป็นอยู่อืม
ค่ะฉันก็เป็นห่วงตัวเองเพราะฉันน่ะเออมารู้ว่าฉันเป็นโรคประหลาดจากข่าว
อืม
เนี่ย
พี พี ที วี ค่ะคุณแม่พูดเลย
<laughs>
<laughs>
ก็นั่งดูเอออ่านข่าวไปเรื่อยต้นหอมเป็นโรคประหลาดสามคนในหนึ่งแสนฉันเป็นโรคอะไรอ่ะฉันก็เปิดดูว่าเฮ้ยฉันเป็นโรคอะไรฉันก็ศึกษาแล้วฉันจะตายไหมหรืออะไรก็มีความ
เออ เนื้อ เออ อืม
อืม
เออๆ
กังวลใจเอาจริงๆนะสื่อยังรู้เรื่องโรคฉันมากกว่าตัวฉันตอนนี้ฉันไม่รู้อะไรเลยว่าฉันเป็นโรคประหลาดอะไรอ่ะฉันก็
<laughs>
เออ
อ่านจากสื่อว่าอ๋อมันเป็นโรคประหลาดที่เกิดขึ้นได้น้อยแต่เดี๋ยวจะไปปรึกษาคุณหมอ
อืมๆ
อืม
เออ
คือตอนอัดรายการอ่ะเขายังไม่ได้สัมภาษณ์คุณหมอเราก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นโรคที่มันร้ายแรงอะไรขนาดไหนแต่พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วเขาจะไปเก็บสกู๊ปคุณหมอละคุณหมอก็จะบอกว่าเราก็ถึงได้มาเห็นตามข่าวแล้วว่าอ๋อมันเป็นโรคที่คนเป็นน้อยนะเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง
อืม อืม อืมๆ อืม เออ
แล้วจากนั้นก็เริ่มมีคนรีวิวโรคต้นหอม
อืม ๆ
อืม
ว่าเป็นโรคอะไรโหมันน่ากลัวมากเลยนะรีวิวที่คุณทำกันอะฉันตกใจนะ
อืม
เออ
อืม
แต่เขาก็บอกว่าแบบเคสดีเจต้นหอมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรีบไปหาหมอให้เร็วที่สุดเพื่อให้ได้คำตอบค่ะ
ร้ายแรงแล้วเราทำให้เราวิตกกังวลมากขึ้นไหมพี่หอมคะ
ก็วิตกเพราะแบบมันจะตายไหมมันแบบภูมิแพ้ตัวเองแล้วมันคืออะไร
<chuckles>
เอส แอล อี หรือเปล่า
อืม
อืม
มันก็ก็ก็แบบตีความไปได้หลายอย่างโดยที่เราไม่ได้รู้ข้อมูลจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
มันก็จะคิดไปเยอะอืมแล้วคือสวยๆอย่างเราจะมาตายตอนเนี้ยมันไม่ได้ไง
อืมส่วน
ถึงขั้นกลัวตุยเลยเหรอแม่
โอ้กลัวตุยสิ
<laughs>
แต่ว่ายังไม่ได้เจอหมอใช่ไหม
ยังค่ะเดี๋ยวจะว่าเออติดต่อคุณหมอไปว่า
อืม
เออ
เออคุณหมอมันมีทางอะไรได้ไหม
เดี๋ยวบอกให้ ให้เขาให้เขาดีลไปอีกรอบหนึ่ง
ได้ฉันจะติดตามข่าวนะ
เออ
แล้ว
ว่าฉันได้นัดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเป็นเธอไปคุยกับคุณหมอเลยพี่หอม โอเคไหม
เออได้ไหม
เออในรายการใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่เพราะว่าฉันก็ตกใจที่ติดตามข่าวสารตัวเองจากข่าว
เออเออ
แต่ก็ดีนะ
แล้วคุณนัด คุณนัดหมอยังคะล่าสุด
ยังค่ะเพราะฉันเพิ่งอ่านข่าวตัวเองเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
จริงๆมัน
ขอบคุณพี พี ที วีด้วย
เออมัน มันเคยมีผลกระทบอะไรกับแบบผิวหนังจริงๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วแบบ
พออ่านปุ๊บคันทันทีตอนแรกไม่ได้มีอะไรนอกจากมันก็จะลามเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบไม่ให้โดนน้ำอุ่นแต่ว่าพอหลังๆอ่านข่าวปุ๊บวิตกกังวลปุ๊บคันนะตอนนี้คัน
อืม
เออ เออ
อืม
คันมากเดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้วไม่รู้มัน
เออ <laughs>
พอยังไม่รู้
ลามคัน
เออ
ยังไม่เป็นพอรู้ว่าพอรู้เสร็จเป็นเลย
เออ
มันกังวลใจว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นอะไรข้างในไหมอะไรอย่างเงี้ยเออฉันจะเป็นพญานางพญาขาด่างไปตลอดไหมแต่ก็ทำใจแล้วอะ
อืมอืมอืม เฮ้ย
คุณกลัวมันจะลุกลามมากกว่าเดิมไหมคุณหอม
อ่ะลุกลามลงไม่ให้ไรกลัวมันลุกลามขึ้น มันแผ่ขยายขึ้นก็ไม่รู้มันไปจะไปทางไหนใครจะไป control ได้ฉันก็
เออเออเออ
เออ
ต้องรีบไปหาคุณหมอก่อน
อ่ะ เรื่องสุขภาพผ่านไป เรื่องปัญหาหัวใจบ้างดีกว่า
ค่ะ
ล่าสุดไปเจอใครคะ แฟนเก่า
จริงๆอะทำงานด้วยกันอยู่แล้วแล้ว moment ที่แบบทะเลาะกันหรือตีกันว่ากันอะมันเป็นเรื่องประจำของการทำงานทั้งคู่เพียงแต่ว่ามันไม่เคยถูกเอามาเผยแพร่ให้ได้ดูกันแต่ทีเนี้ยเขาก็คงแบบถ่ายเล่นๆอะเพราะแบบว่าที่ตั้งเยอะแยะก็คือไปถ่ายรายการกันแหละทีมงานก็ตั้งเยอะแยะเขาแยกทีมงานไปแบบไม่รู้เขาจัดที่ยังไงทีมงานไปนั่งอีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม
ก็มีเขากับเราเนี่ยมานั่งติดกันเราก็แบบเอ้า
เออ
แล้วที่ข้างๆก็ว่างนะ
อ่า
แต่จัดให้ติดกันก็ยังงงว่าแล้วทำไมไม่เอาทีมงานคนอื่นมานั่งด้วยมันก็เลยแบบเหมือนถ่ายคลิปเก็บไว้ว่าตลก
อืม
เออ
ตลกก็แบบเออมานั่งด้วยกันสองคนเลยอย่างเงี้ยตั้งแต่เลิกกันก็ไม่เคยแบบไปต่างจังหวัดด้วยกัน ก็เหมือนแบบเป็นอีกทริปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแซวว่าอุ้ยเหมือนรำลึกความหลังอะไรอย่าง
เอ้
คนก็ไปขุดคุยว่า
เงี้ย
ย
สรุปว่าคุณต้นหอมแฟนเก่าคนไหนของคุณกันแน่นะ
อย่าไปขุดเพราะว่ายิ่งขุดมันจะเจอเยอะ มัน
<laughs>
มันดูไม่งาม
<laughs>
เออ
แล้วไปไล่เนี่ยไปกระทบคนนั้นคนนี้อย่าไปกระทบเขาบางคนเขามีครอบครัวแล้ว
อา อ
เออบางคน
เออ
า
เราก็ไม่เคยเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณนิกกี้เข้ามาเฉลยว่าเป็นคนนี้อะไรเงี้ยได้เข้าไปดูไปตามกัน
เออ จริงในระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินแขนชนกันแล้วมันเกิดมีความอะไรยังไงไหมคะ
มันไม่ใช่ถ่านไฟเก่าค่ะมันเป็นขี้เถ้าจุดยังไงก็ไม่ติดคนที่เราเคยเทไปแล้วอะค่ะ
<laughs> เออ เออ
เออ
เทไปแล้วก็ไม่เอากลับมาใช้ต่อเออ
เออแต่พอประโยคที่เขาพูดว่าแบบเอ้ยมันเหมือนรำลึกความหลังอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกไหมคะ
ไม่ค่ะเขาเป็นเขาชอบแซวอย่างนี้เล่นๆอยู่แล้วเหมือนแบบอืมสมัยก่อนแกหน้าแย่ฉันยังรักแกลงเลยนะมันมันมัน
เออ
เออ
เป็นเพื่อนกันไปแล้วอะค่ะ
อืม
แต่
กัดกันอย่างเงี้ยประจำสวยค่ะแต่ว่าเขาก็บอกว่าต่อให้เขาไม่มีใครเขาก็ไม่เอาเราอยู่ดี
แต่ณตอนนี้เราก็สวยแล้วไง อ้าวตาย
เออ
เป็นเพื่อนกันไปแล้วแล้วก็เราก็ทำเขาเยอะด้วย
โดนแซวแรงขนาดนี้ไม่นอยบ้างเหรอครับคุณพี่หอมขา
ไม่ค่ะก็คือมันกัดกันเป็นเรื่องประจำเป็นเพื่อนกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือเราคบกันมาเจ็ดปีเ
อืม
อืม
ป็นคนที่เกือบจะแต่งตัดสินใจว่าจะแต่งแล้วอ่ะคนนี้จะแต่งก็ได้อะไรเงี้ยแต่บังเอิญพอมาโด่งดังซะก่อนอะเนาะ <laughs> คนมันจะดังพอดังก็อ่ะเทนะขอโทษดังแล้วเชิดใส่อะไรอย่าง
อ๋อ เออ
อืมแต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันดี
งี้เออ
ร ทำงานร่วมกันในฐานะเพื่อน
ทำงานร่วมกันหอมรับแขกไอ้ที่ดังๆล้านวิวสิบล้านวิวก็มาจากเขาเนี่ยแหละเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์คอยช่วยคิดงานทั้งหมดเหมือนแบบเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจแหละคนมันแบบรู้ใจกันอะเนาะเออมันทำงานมันก็เลยทำให้งานมีประสิทธิภาพ
อืม อืม
อืมณตอนนี้ก็คือไม่เหงาเนาะทำงานไปเรื่อย
ไม่เหงาค่ะทำงานอยู่กับลูกแล้วก็มีงาน
ๆเป็นดาราดังมันก็ยิ่งไม่เหงาเนาะเข้าถึงยากละ
ก็ต้องเขาบอกว่าอันนี้อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เรื่องดังอะนะคะ <laughs> คือ
<chuckles>
คือละครมันปังมากอะแล้วก็เราก่อนหน้านี้เรามีประกบกับเจนนี่เนาะ
เออเออ
อืม
อืม
มาเสริมความดังแบบสุดๆด้วยการประกบกับคุณแอฟ
เออ
เออ
เราก็แบบเอ๊ะตัดละครตัดไปตัดมายังไงทำไมเรามันเด่นน่ะไอ้
เออ
<laughs>
บ้ามันเด่นมากเลยยิ่งแบบ
เออ
ตอนที่เราตายคนชอบมากเลยนะคะ
<laughs>
คนชอบให้เราตายมากแล้วก็เราก็แบบได้รับกระแสความรัก
อืม
ละครเนี่ยคนยัง move on ไม่ได้เลยกับแอฟล่าสุดมาต่อกับพี่แอนน่ะ
รับมา มาอีกแล้ว พี่แอนทองอีกแล้ว
เกมรักทรยศตายตัดออกมาทำไมมันเหมือนหนังมันดีขนาดเนี้ย
เออ
มันดูรู้ว่ามันฉุดไม่อยู่แล้วว่ามันปีทองของสาวราศีตุลคือมันไปไกลมากแล้วก็แบบร่วมงานกับเจนนี่ร่วมงานกับแอฟร่วมงานกับคุณแอนทองประสมอันนี้ถ้าลูกค้าหรือผู้จัดติดต่อมาร่วมงานกับบอยกับดาด้าเดี๋ยวอาจจะขอพักไว้ก่อน
มันปีทอง เออ ไม่เอาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามัน
<chuckles> ด้วยก
เออ
มันขึ้นไปแล้วเนาะ
ด้วยการที่เราแบบร่วม ร่วมงานกับตัวแม่ตัวท็อปอย่างเงี้ยแล้วค่า
ใช่ค่ะ
ค่าตรงค่าตัวของเราต้องอัปขึ้นไหมครับคุณหอมขา
อ๋อไม่กล้าค่ะ
<laughs>
<laughs> กลัวเขาไม่จ้างแล้วก็
เออ
แล้วก็คือละครเรื่องเกมรักทรยศอ่ะดูด้วยนะไตเติ้ลตอนขึ้นชื่ออ่ะเป็นแบบคนเดียวยืนเดี่ยวด้วย
เอ
เออ
นะ
<laughs> เก็บรายละเอียด
อ ไม่สองจอไม่ประกบสองจอเนาะ
ไม่ประกบสองจอนะเออคือแบบเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะต้น
เออเออ เออ
เออ
หอมต้นหอมปีนี้มันมาว่ะ
เออ เอ มันเป็นตัวพลิกเรื่องแหละว่างาน
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดผู้จัดจะติดต่อเล่นละครอะตอนขึ้น end credit ขอจอเดี่ยวเท่านั้นค่ะ
เออ
เออ คุณไปทำอะไรมาคะทำไมแบบมันถึงแบบปังเปรี้ยงขนาดนี้เป็นในปีนี้คุณหอม
เป็นจังหวะของการ on air แคนเนี่ยกระแสมันดีมากแล้วเราก็ดันเป็นตัวพลิกเกมคนก็รู้สึกว่ารักตัวละครตัวนี้แล้วพอเกมรักทรยศเนี่ยมันเป็นละครเกาหลีรีเมคอยู่แล้วตอนเป็นละครเกาหลีอะบทเขาแข็งแรงมากแล้วพอมาทำเป็นไทยอะได้พี่แอนกับอนันดามาเล่นอะเขาเล่นเก่งมากแล้วงานดันออกมาดีงานภาพเหมือนงานหนังเลยมันจะไม่ดังยังไง
อืม
เอ
อะ
เออ
โอ้
อ
เออ
ถ้าติดต่อไปเป็นนางเอกนี่ทำไงคะ
อ๋อเดี๋ยวดูคิวก่อนค่ะ
<laughs>
โทรมาเช้าบ่ายก็ confirm แล้วค่ะว่าว่าง
<laughs> ช่วงนี้แบบปกป้องเขาค่อนข้างแบบช่างพูดช่างจาเขาช็อต
ค่ะ
feel แม่เขาบ่อยมาก
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาจากไหนอะคะแต่ว่าน่าจะมาจากแม่แล้วเขาจดจำคือเราจะคอยบอกเขาว่าทำอันนี้หน่อยสิเขาให้ตังค์แม่หรือว่าดู
อืม
YouTube อย่ากดข้ามโฆษณาเขาให้ตังค์แม่ถ้ามันเป็น YouTube แม่เราก็จะบอกเขาอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งที่เราบอกว่าลูกสวัสดีคนนี้หน่อยเขาก็จะถามว่าเขาให้ตังค์แม่เหรอ
อืม <laughs> เจอลูกช็อตได้บ่อยอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างครับแม่
มัน มันอายคนค่ะ
<laughs>
เอ๊ะจะอธิบายยังไงลูกค้าบางอย่างมันจะต้องรักษามารยาทเขาก็จะถามว่ามารยาทคืออะไร
เออ
มันก็อธิบายไม่ถูกในความแม่ก็ไม่เก่งอ่ะเออคิดว่าเดี๋ยวลองโตกว่านี้อีกหน่อยแล้วค่อยๆสอนดีกว่าก็อาจจะบอกทุกคนที่ดูอยู่ว่าอย่าคาดหวังความน่ารักจากปกป้องแค่เราจับตัวเขาได้แล้วเขาไม่สะบัดอันนี้หอมถือว่าเก่งแล้วทำให้เขาสวัสดีเราได้อันนี้คือเก่งแล้วมีคนบอกว่าลูกกูเหมือนกูให้ท่องไว้นะหอม
อืม อืม เห็นเขา <laughs>
ก็เราก็เลยจะโกรธเขาไม่ลงเราน่าจะทำกรรมหนักเมื่อชาติที่แล้วเออเขามาในรูปแบบนี้แต่ก็น่ารักตามวัยค่ะ
เออ
ร่วมงาน Food Paying
เขามีค่าตอบแทนที่เวลาที่เราสั่งข้าวอ่ะแล้วเรามีค่าคอมกลับมาถึงตัวเราอ่ะหอมว่าเราเป็นคนที่สั่งข้าวทุกวันอยู่แล้วอ่ะผ่านทาง Delivery อ่ะหอมว่าแอปพลิเคชันตัวเนี้ยน่าจับตามองอันนี้ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะแต่พอฟังผู้บริหารเขาพูดบนเวทีอ่ะเฮ้ยแอปนี้ไม่ธรรมดาเราก็คือพอได้ยินปุ๊บว่านวดก็ได้เงินทำหน้าก็ได้เงินคืนเราก็รู้สึกว่าถ้าซื้อครีมเราเราได้เงินคืนได้ไหมก็เลยชิงถามผู้บริหารบนเวทีเขาจะเขาจะเขาจะแก้อะไรไม่ได้เขาบอกยินดีครับ
อ่า